จัดรถเก๋งซีดานทรงสปอร์ตสุดหรูมาให้อีกแล้วจ้า กับเจ้าคันนี้เลย Honda Civic FC หนึ่งจุดแปด E ปี สองพันยี่สิบ ราคาสุดพิเศษเลยเพียงแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยค่ะ ผ่อนเพียงแค่ เก้าพัน กว่าบาทตลอดสัญญา สวัสดีค่ะ มาเจอเจอกับน้องแหม่มเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้เราก็อยู่ที่เดิมนะคะ เสรีไทยรถสวยสำนักงานใหญ่นะคะกทมนะคะมีนบุรีหนองจอกนั่นเองนะคะสำหรับใครที่แบบอยากจะได้รถเก๋งซีดานทรงสปอร์ตสุดหรูของเราไปนะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะคะ เพราะว่าน้องเพิ่งเข้าใหม่มาสดๆร้อนๆเลยนะคะ กับเจ้า Honda Civic FC หนึ่งจุดแปด E ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ราคาสุดคุ้มเลย ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญนะคะสำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดี ก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ไปได้เลยนะคะ ผ่อนเพียงแค่ เก้าพัน กว่าบาทตลอดสัญญานะคะ และที่สำคัญของเรานะคะ มีรับประกัน warranty เครื่องยนต์และเกียร์ให้ด้วยนะคะ หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะ ตอนนี้บอกเลยว่าได้รถสวยเกรด เอ และยังมี service หลังการขายให้อีกด้วยนะคะอ่ะโอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามารับชมนะคะไม่ว่าจะเป็นสภาพภายนอกหรือสภาพภายในนะคะว่าของเจ้า Civic คันนี้จะสวยขนาดไหนนะคะ มาเริ่มกันที่กระจังด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ก็ตามสไตล์ของเขาเลยนะคะ ในส่วนของตัว Honda Civic FC นะคะ ออกแบบดีไซน์มาด้วยกระจังหน้าแบบโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ สัญลักษณ์โลโก้ Honda นะคะ ก็จะเป็นโครเมียมเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ส่วนกระจังด้านหน้านะคะ ก็จะตัดกับโครเมียมกับสีดำนะคะ แล้วก็มีช่องระบายความร้อนมาให้ด้วยนะคะ ส่วนด้านล่างก็ก็จะเสริมด้วยโครเมียมนะคะ เสริมหล่อไปให้ด้วยนะ ตอนนี้ก็จะเสริมความหรูหรานะคะ ก็ดีไซน์มาอย่างลงตัวเลยนะคะ ถือว่าในตัวของอ่า Honda Civic เนาะ ส่วนดวงไฟนะคะ ก็นี่เลยได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ ตัวนี้นะเป็นไฟลูกแก้วนั่นเองนะคะ อันนี้ก็ให้ความสว่างตลอดการเดินทางแน่นอนนะคะ ตัวนี้นะไฟลูกแก้วหรือว่าไฟหน้าโปรเจคเตอร์จะเป็นไฟสีขาว ซึ่งจะทำให้เราดูง่ายขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับตัวนี้เนาะอ่ะถัดมาด้านข้างนะคะ นี่ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านข้างนะคะ ในส่วนของ Civic นะคะ ไม่ได้หายไปไหนเนาะน้องจะอยู่ด้านข้างนั่นเองนะคะ ในส่วนของตัวไฟเลี้ยวเนาะในส่วนของล้อคันนี้ได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะคะนี่เลยนะคะ หน้าเงาร่องดำนะคะ สวยๆแบบนี้เลย อันนี้ขอแจ้งก่อนนะคะว่าของเรารถเพิ่งเข้านะคะ เราก็พามารีวิวให้ดูก่อนนะคะ ก่อนใครเลยนะคะสำหรับพี่ๆที่อยากได้นี่คือได้ดูก่อนใครเลยนะคะ ส่วนยางเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นยางใหม่ให้นะคะ ยางปี สองพันยี่สิบห้า ทั้ง สี่ เส้นเลยนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าสวยกริบแน่นอน ใครได้ไปคือคุ้มมากๆเลยนะคะ ผ่อน เก้าพัน กว่าบาทตลอดสัญญาเท่านั้น สีตัวรถน้องจะเป็นสีเทานะคะ สีเดิมเลยนะคะ อันนี้คือแบบยังไม่ได้แบบทำรายละเอียดอะไรเลยนะคะ นี่คือรถสภาพที่เพิ่งมาจอดเมื่อวานเลยนะคะ ยังไม่ได้สปาแต่อย่างใดนะคะ ถัดมาตรงกระจกนะคะ ก็จะมีไฟเลี้ยวมาให้ที่กระจกนั่นเองนะคะ ตัวนี้เนาะนี่นะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็ได้เป็นระบบ smart keyless นั่นเองนะคะ แล้วก็ปึ๊บอ่านี่เลยนะคะ ส่วนคิ้วกันศาสตร์ก็จะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ ตัวนี้ก็หรูหราขึ้นไปอีกนะคะว่าปกติมันจะเป็นตัวพลาสติกที่ออกมานะ ส่วนตัว Honda Civic จะได้เป็นโครเมียมแบบนี้เลย ฟิล์มเดี๋ยวเราทำการติดให้ใหม่นะจ๊ะลูกค้าจ๋าอ่ะเดี๋ยวมาดูเม็ดอาร์คกันก่อน แกะเม็ดอาร์คให้ดูก่อนเลย นี่พี่ดู โอ้โห รูกลมคมกิ๊บไปเลยจ้ะพี่จ๋านะคะคุ้มนะคะ ใครได้คันนี้ไปบอกเลยว่าคุ้มได้รถสวยรถเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนจ้ะพี่พี่จ๋านะคะ ขอบยางนี่คือแบบคือยังแน่นมากนะคะ เจ้าของเดิมน่าจะแบบไม่ค่อยได้แกะนะคะ ตัวนี้เนาะก็ถือว่ารถสวยนะคะเกรด A เพราะว่าของเราคัดสรรเฉพาะรถเกรด A มาให้นะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านหลัง มาดูเม็ดอาร์คด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นคิ้วโครเมียมทั้งสี่บานเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆเลย นี่พี่ดู นี่พี่ดูขอบยาง โอ้โห จุดแต้มสียังอยู่อยู่เลย นี่โอ้โห เม็ดอาร์คคือแบบเรียงสวยมากนะคะ สภาพนี่คือป้ายแดงเลยพี่ สภาพนี้คือป้ายแดงเลยนะคะ การันตีได้ของเราไม่มีชนหนักไม่มีติดแก๊สนะคะพี่สามารถตรวจเช็คได้เลยนะคะ นี่เดิมๆจาก Honda เลยนะคะ ตัวฟิล์มต่างๆนะล้อก็เหมือนกันนะคะ ไล่ล้อแม็กทั้งสี่ล้อยางใหม่ทั้งสี่เลนสี่เส้นนะเออลิ้นพันนิดนึงเนาะอ่ะมาดูด้านหลังกันบ้างนะคะสำหรับด้านหลังก็ตามสไตล์เลยนะคะ Civic นะคะ เป็นรูปตัว C นะคะ ในส่วนของไฟนะคะ ไฟเบรกไฟท้ายไฟเลี้ยวนะคะ ตัวนี้ก็สวยเลยนะคะ ออกแบบมาแบบโฉบเฉี่ยวมากๆนะคะ ในส่วนของ Civic คือถ้าใครเห็นก็ Civic นั่นเองนะคะ และที่สำคัญคือน้องเป็นเครื่องยนต์ i-VTEC นะคะนี่จะมีติดอยู่ด้านหลังนะคะสำหรับตัวเครื่องยนต์นะคะ โลโก้ Civic ยังอยู่ครบนะคะ และได้ตัวสเกิร์ตแบบโครเมียมมาด้วยนะคะ ตอนนี้บอกเลยว่าหรูจริงนะคะ สวยจริงหรูจริง และที่สำคัญคือผ่อนโคตรถูกนะคะ ผ่อนถูกมากนะคะ ดอกเบี้ย ถ้าพี่ทำผ่อนหนึ่งปีพี่เอาไปเลยดอกเบี้ย สองจุดศูนย์เก้า เท่านั้นนะคะ ผ่อนเพียงแค่หนึ่งปีนะ หรือถ้าพี่อยากจะผ่อนสี่ปีก็ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ ก็ใครที่มีประวัติเครดิตดีบอกเลยว่าได้ได้ดอกเบี้ยนี่คือแบบโคตรถูกเลยนะคะอ่ะมารีวิวกันต่อกล้องมองหลังมีมาให้นะคะ กล้องมองหลังมีมาให้นะคะ โลโก้ก็โครเมียมนะคะ เดิมๆเลยนะคะ ตัวนี้สีตัวรถนี่ไล่ฝ้ามีมาให้ครบ ไฟเบรกตัวที่สามเราก็มีมาให้นะอ่ะมาดูห้องเก็บสัมภาระกันสักหน่อย โอ้โห จะกว้างไปไหนคะ กว้างมากนะคะ พรมต่างๆนะคะ อันนี้ยังไม่ได้สปานะพี่ดูยังสะอาดขนาดนี้เลยนะ เดี๋ยวเราทำความสะอาดให้ใหม่สปาให้ใหม่นะคะ เก็บรายละเอียดให้ทุกจุดเลยนะอ่ะให้ดูด้านล่าง นี่พี่ดู เครื่องมือแม่แรง ยางอะไหล่นะคะ แบบ ยังอยู่ครบนะพี่นะอ่านะคะ ยังอยู่ครบนะ สามารถแบบเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินก็สามารถเอามาใช้ได้เลยนะคะ ซีลต่างๆก็คือสภาพเดิมเลยพี่และกว้างมากนะคะ ใส่แบบกระโปรงกระเป๋าเดินทางได้แบบสองสามใบกันเลยนะคะ ตัวนี้นะถ้าเกิดว่าใครที่แบบมีสัมภาระเยอะๆเวลาออกไปต่างจังหวัดอะไรแบบนี้ก็สะดวกสบายกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ อ่าอ่ะขยับมาฝั่งนี้กันบ้างนะคะ อย่างที่บอกเลยนะคะ สีตัวรถนี้พี่ดูไม่มีรอยขีดข่วน ไม่มีรอยตำหนิแต่อย่างใดเลยนะคะโอ้โหนี่ขนาดรถเพิ่งเข้านะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ยังสวยขนาดนี้พี่คิดดูแล้วถ้าเราแบบทำความสะอาดอาจจะมีแบบเล็กๆน้อยๆโดนสะเก็ดหินอะไรพวกนี้ เราก็จะเก็บงานให้นะคะ เพื่อความสวยงามนั่นเองเนาะ อ่ะดู หืม จะสวยไปไหนนะคะ รูกลมคมกริบทุกบานจ้ะพี่จ๋า นี่ โอ้โห สวยจริง พี่ดูขอบยางคือมีจุดแต้มสีทุกบานเลยนะ ขอบยางอะ่ะ คือแบบมันไม่ค่อยได้ใช้งานนะคะ ตัวนี้นะ เจ้าของเขาดูแลมาอย่างดีนะคะ เจ้าของเขาดูแลมาอย่างดีนะคะ ตัวนี้ นี่ ปื๊ด อ่ะ ให้ดูตรงนี้ก่อน แผ่นเพจนะคะแผ่นเพจอยู่ด้านล่างนะคะ นี่ สังเกตได้เลยนะคะแผ่นเพจจะอยู่ด้านล่างนะคะ วันจดทะเบียนเลขเครื่องยนต์เลขตัวถังยังอยู่ครบแล้วให้ดูโครงสร้างนิดนึงนะคะ พวกหัวน็อตต่างๆนะคะ ก็ไม่มีรอยขยับเขยื้อนแต่อย่างใดนะคะ หัวน็อตเดิมนะคะ หัวน็อตเดิมอ่ะแกะมาเรียสามนะคะ แกะให้หมดเลยนะคะ นี่ ปื๊ดนะ โอ้โห สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะพี่ เม็ดอาร์คน่ะ เออนะคะ สังเกตเลยการเลือกซื้อรถมือสองคือดูเม็ดอาร์คได้เลยพี่นะคะ ถ้าเกิดว่าเม็ดอาร์คเรียงสวยทุกจุดแบบนี้รถเดิมแน่นอนนะคะ รถเดิมแน่นอนนะ อ่ะโอเค ภายนอกเป็นไงกันบ้างสวยไหมนะคะ ถ้าสวยเดี๋ยวพาไปชมด้านในบอกเลยว่าสวยกว่า และกุญแจอ่ะกุญแจจะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะคะ ได้มาสองดอกกันเลยทีเดียวนะคะ นี่เลยอ่ะเดี๋ยวตามน้องแหม่มมาชมภายในกันต่อเลยค่ะ เดี๋ยวตามน้องแหม่มมาชมภายในกันนะคะอ่ะตอนนี้เปิดแล้วนะคะกุญแจอยู่นี่นะคะเอออ่ะมาดูภายในกันเลยดีกว่านะคะสำหรับคันนี้เริ่มที่แผงประตูเลยนะคะ แผงประตูก็จะเป็นสีดำแล้วก็มีตัดด้วยสีเทานิดนึงนะคะ อันนี้ขอบอกก่อนนะคะอย่างที่บอกว่ารถยังไม่ได้สปานะคะ อาจจะมีแบบเลอะนิดนึงนะ กระจกคู่หน้าออโต้นะคะ ด้านหลังก็เป็นไฟฟ้านะคะ มีปุ่มเซ็นทรัลล็อกมาให้นะคะ มีปุ่มปรับกระจกด้านนอกมาให้ แล้วก็มีแบบนี่ตัวพับกระจกนะคะ ตัวนี้พับเก็บนะคะ เวลาที่เราแบบจอดตามห้างสรรพสินค้าหรือว่าตามตลาดนะคะ เพื่อป้องกันนะคะไม่ให้ใครแบบเดินชนหรือว่าแบบขับรถมาเฉี่ยวกระจกของเรานั่นเองนะคะ ก็ถือว่ามีความปลอดภัยกันไปอีกนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่เปิดฝา ท้ายด้านหลังนะคะ ตัวนี้นะที่เก็บสัมภาระเนาะอ่ะขยับมาที่โครงสร้างนิดนึงนะนี่เลยนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยขยับเขยื้อนสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ นี่ชัดๆใกล้ๆนะคะ ตัวนี้ก็มีการตรวจเช็คจาก B-Quik นะคะ นี่ก็คือมีการตรวจเช็คลมยางมาให้แล้วด้วยนะคะ ตอนที่อยู่กับเจ้าของเดิมนะคะ ตัวนี้เนาะ อันนี้ของเราจะเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะลูกค้า ก็คือมาอยู่ที่เราก็จะเป็นลำดับที่สองนั่นเองนะคะ ถัดมาด้านในได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ คันนี้น้องได้เบาะหนังสีดำนะคะ ทั้งนี่เลยรอบคันเลย ภายในก็ถือว่ากว้างอยู่นะซีวิกนะ แต่มันอาจจะแบบ ตาต่ำนิดนึงนะคะ ตัวนี้ก็แบบสำหรับใครที่แบบมีสรีระที่แบบสูงๆ ก็อาจจะแบบขึ้นลงยากนิดนึงนะคะ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้ได้เป็นปุ่ม push start แล้วนะคะนี่เลยนะคะ ปุ่ม push start มีมาให้นะคะ แล้วก็มีปุ่มกันลื่นมาให้นะคะพวงมาลัยหุ้มหนังมาแล้วนะคะ multifunction เรียบร้อยนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ นี่เลยมีปุ่มเยอะแยะเลยนะคะ ตัวนี้ก็ใครที่แบบใช้ไม่เป็นก็สามารถไปปรึกษาได้นะคะ ตัวนี้นะ แล้วก็ในส่วนของเครื่องเสียง อ่ะนี่เครื่องเสียงนะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ ยู เอส บี ได้รับสายวางสายได้นะคะ ตัวนี้ แอร์ อัตโนมัตินะคะ เกียร์ออโต้นะคะ มีปุ่ม E อ่าปุ่มประหยัดพลังงานนั่นเองนะคะ นี่เลยนะคะ แล้วก็ได้เป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะจ๊ะตัวนี้ ตรงกลางก็สามารถวางแก้วน้ำได้นะคะ แล้วก็เก็บสัมภาระได้นิดหน่อยนั่นเองนะคะ ส่วนที่เก็บสัมภาระจะอยู่ด้านนู้นนะคะ เมื่อกี้น้องแหม่มลืมเปิดให้ดูเดี๋ยวจะพาไปเปิดให้ดูย้อนหลังละกันเนาะ ส่วนอ่ะเดี๋ยวพาไปด้านหลังนิดนึงนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลัง นี่นะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคันนี้นี่เลยบอกเลยว่านั่งได้เลยนะคะสามสี่คนนะนั่งนั่งสบายเลยนะคะตัวนี้ก็ได้มากว้างนะคะ แล้วก็นี่เลยมีที่พักพิงแขนให้แล้วก็ใส่แก้วน้ำได้ด้วยนะคะ ใส่แก้วน้ำได้ด้วยนะคะ ตัวนี้เนาะนี่นะคะ ด้านหลังด้านเบาะหลังหลังเบาะคู่หน้าก็จะเป็นกระเป๋าจิงโจ้ไว้ใส่เอกสารอะไรได้นะคะ ติดตั้งคาร์ซีทเด็กได้นะคะ เข็มขัดนิรภัยก็มีมาให้ทุกตำแหน่งนั่นเองนะจ๊ะใครที่แบบอยากได้คันนี้บอกเลยว่าสวยมากนะคะสำหรับใครที่แบบอยากได้รถเก๋งซีดานแบบทรงสปอร์ตสุดหรูนะคะน้องแหม่มแนะนำเลยคันนี้ราคาถูกด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างดีกว่า อ่ะตามมาเลยตามมาเลยนะคะ อ่านะคะนี่ ห้องเครื่องยนต์เดี๋ยวให้ดูนะคะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะคะ Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด นะคะ เดี๋ยวขอหานิดนึงอึ๊บ อึ๊บนี่นะคะ โอ้โห อาจจะมีเลอะนิดนึงนะ อ่ะ ถือไว้แบบนี้แล้วกันนะ แป๊บหนึ่งนะคะ ลูกค้า อ่ะ นี่เลย ปึ๊บ ได้ไหม
ว่าตาย
อ่าโอเคนะคะ ขออนุญาตถือไว้แบบนี้แล้วกันเนาะอันนี้ไม่ต้องตกใจนะ เดี๋ยวเราทำสปาให้นะคะ อันนี้เรามารีวิวกันแบบด่วนๆก่อนนะคะ อย่างที่บอกนะว่าของเรามีรับประกันโครงสร้างให้นะคะ รับประกันเครื่องยนต์ warranty นะคะเครื่องยนต์และเกียร์นะคะหนึ่งปีหรือ สองหมื่น กิโลนะคะ ส่วนของเหลวต่างๆ เดี๋ยวเราก็จัดการให้หมดเลยนะคะ เรามีการตรวจเช็คมากกว่า สามสิบ รายการ และมีการตรวจรถให้มากกว่า หกร้อย กว่าจุดอีกด้วยนะคะ อันนี้ให้ดูแบบคร่าวๆไปก่อนนะเออนะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็สำหรับใครที่แบบอยากจะ เอ่อรู้อยากจะทราบรายละเอียดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการออกรถหรือว่าตัวรถต่างๆ ก็สามารถทักมาสอบถามสอบถามข้อมูลจากน้องแหม่มได้เลยนะคะ สามารถโทรมาได้นะคะ ศูนย์ หก สี่ ห้า หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด นะคะ น้องแหม่มโดยตรงหรือโทรมาอีกเบอร์หนึ่งนะคะ ศูนย์ เก้า หก หก สอง ห้า หก เจ็ด เจ็ด นั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ Honda Civic FC หนึ่งจุดแปด E ปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะคะ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนได้สูงสุดถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวด และถ้าใครทำผ่อน หนึ่ง ปีบอกเลยว่าดอกเบี้ยโคตรถูกเลยนะคะ เริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดศูนย์เก้า เท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าดอกเบี้ยรายปีนะคะ อยู่ประมาณ สองหมื่น เท่านั้นนะคะ บอกเลยคุ้มมากพี่ ดอกเบี้ยนี้ไม่มีที่ไหนแล้วนะ ที่นี่ที่เดียวเสรีไทยรถสวยจัดให้นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครสนใจก็อย่าลืมนะคะ ติดต่อกันเข้ามาเยอะๆนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะน้องแหม่มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เจอเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ มาดูว่าเรามารีวิวรถคันไหนกันนะคะ โอเค คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ